กราบสวัสดีชาวไทยทุกๆท่านกันด้วยนะครับ นี่ก็ผมเองจริงๆนะว่าคนเดิมเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับ เพราะช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างจะมาอัดนะครับ เพราะว่างานเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มีก็ว่างขึ้นมาหน่อยนะฮะวันนี้ เรา มาอยู่ในเกม Friday Night Funkin' ซึ่งผมจะบอกอะไรให้นะครับว่าโทรผมยังอยู่ในโทรศัพท์เก่านะครับ ซึ่งโทรศัพท์ใหม่ปกเครื่องประกบเป็นอะไรรู้ไหมมันเจ๊งอยู่นะครับ มันเจ๊งอยู่เรียกว่าจะพังเลยก็ว่าได้นะครับ คือ ต้องรอประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ถึงจะเสร็จนะ คือแบบ อาจจะหายหายเดือนหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องอัด Roblox นะครับผม ผมอาจจะไม่ได้เปิดหน้า เอ่อ เดือนหนึ่งนะครับผม ซึ่งเรามาดูกันว่า วันนี้เรามาเกม Friday Night Funkin' แบบไม่ใช่ Friday Night Funkin' นะครับ อ่ะ โอเคเอาเพราะฉะนั้นเราจะมาอัดอัดอยู่ป่าวะเอาอัดอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นเรา จะมาเล่น mod Tails นะครับ เป็นเรื่องเป็นตัวละครใน Sonic the Hedgehog นั่นคือเม่นสายฟ้านะครับผมเม่นสายฟ้านั่นแหละ แต่ว่าเขาว่าเติมมาเอาเป็นเรื่อง Creepypasta นะครับ เหมือนกับฮักกี้เหมือนกับ เหมือนกับมิกกี้เมาส์ขาวดำเลยนะครับ ตัวละครที่มันหลอนๆนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่น Tails สองเวอร์ชันกันนะครับ ให้คลิปยาวขึ้นไปเลย hard ก่อน อัดคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครแบบ เกลียดเสียงรบกวน นะ เออ อันนี้พูดจริงนะ ซึ่งผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับ เฮลแบบมีแบบหน้าร้องไห้ด้วย เป็นไรฮักกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่มึงพูดฮักกี้ทุกครั้งเลยกูบ้าฮักกี้แล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวตุ๊กตาฮักกี้แล้ว <laughs> รีวิวบ่อยจังเลยเดี๋ยวฮะ โอเคไม่เป็นไรนะ การอัดคลิปไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้น ห้าศูนย์ตัวว่ะ เฮ้ยแต่รู้สึกเหมือนจะกดว่ะ แต่ก็พลาดอยู่ดี ตั้งใจ พลาดสามตัวเลย ไอ้เวน กี่ภาพเมื่อกี้ โอ้ โอ้ยสิบสี่ตัว นี่มันก็ถนัดอีกแล้ว เหมือนเขาปรับระดับให้ยากขึ้นนะผู้ชม โอ้โหเริ่มหมดแล้ว อืม เก้าสิบ สิบเก้าตัว ไอ้เชี่ย ไอ้ที่นี่อาจจะเสียงหยาบนิดนึงนะครับผม เพราะผมเล่นเกมจนหัวร้อนเลย มา อันต่อไปนะครับคือ คือเทลล่างที่แปลงร่างแล้วนะ แม่งก็หล่อ เพลงแม่งดีใช่ไหม ไม่เก็บภาพเก่ง ไม่พลาดเลย สว่าง ตั้งแต่ดูสอนนะอย่าไปดูตัว โอเคได้อยู่ครับ ภาพสองภาพ ผมตั้งใจดูลูกศรนะครับห้ามตั้งใจดูตัว ก็ผมก็เก่งนะเรื่องกระโดดไม่ใช่เรื่องลูกศรไม่ค่อยเก่งมากนะ มันไม่คล่องเลย อืมโดดดูภาพ ภาพ เป็น ทำไมพลาดน้อยกว่าเพลงแรกวะ เออ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe Subscribe คือติดตามนั่นแหละนะครับถ้าใครปรับ YouTube ภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะรู้ว่า Subscribe มันเป็นแบบนั้นเลยนะ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับ